มา มา ใส่มองนำกันครับผม <laughs> พูด พูด แผนกแหวกหญ้านะครับ ยืนสปีอยู่ <laughs> ใส่มอง ใส่มอง <laughs> อุ้ย คือลึกแต่วะ
เนี่ยแหวก ย่างเปิดไปแบบนี้นะ ย่างเปิด เปิดทางโน้น ทางโน้นมันไปแบบนี้
อุ้ย เอาสายบัวไปหาต้มกิน
โอ้ ไปซักเลยเว้ย คนใช่ดอก เบิ่งมองอายนั่นเป็นหยัง ซึ่งเบิ่งนั่นใส่กัน ไม่ใช่มองยาวนะนี่
เหยียบปลา หืม เหยียบปลาบ่ ปลาหยัง โอ้ ลงแล้วก็เหยียบปลาแล้ว
นี่ นี่ นี่
หืม นี่แหละ ใส่มานี่ อันนี้ให้ละ ใส่มาเลย โอ้ คือคันหำเด็ดวันนี้ ไปเลย ใส่ไปเลย เดี๋ยวข่อยไล่ตีนให้ อุ้ย
ปล่อยแป๊บเดียวเท่านั้น
อ่ะครับผม ใส่มองครับ มาเบิ่ง สิมีโตบ่
เอาละครับ มาแล้วครับพี่น้อง สลิดครับผม มาแล้วครับ สลิดหนึ่งตัว มาแล้วครับพี่น้อง อ๋อ
เอาเลย
หญ้า ตีนลอยจังนะ น้อย
มองหนุนใหญ่โพดวะ
ยังไงวะ มีเวทยังนักกว่านี้อยู่ แล่นไหนซื่น
ตัวนี้ท้องป่องดีขนาด สงสัยไข่อีกแล้วนี่ บ่เหลือดอก
โอ้ย ลอยจนโมง
นี่ดิ ถูกแล้วตัวหนึ่งด้านหน้า
นี่ครับ สลิดอีกแล้วหรือเปล่าครับ มันฟองขึ้นบ่อยนะตรงนี้นี่ ตีนมองลอยจนเว้ย อยู่ทางโขกคุณ
ต้องไล่เบิ่งนะ เดี๋ยวพอดีแล้วนี่ เดี๋ยวไล่ตีนมองแล้วไล่เบิ่ง ตัวบักเอฟเลยครับ แต้มสอง แต้มสอง
โมโห ตีนมองไปถึงแล้วครับผม
แต้มสาม
สามครับผม
โอ้ ใส่ใหญ่เว้ยตัวนี้
โอ้ ถ้าเบิดคืนนี่เป็นแบบใดนี่
มันไล่ออกมาตรงเนี้ย ปิดปากทาง
เดี๋ยวยามนี้เดี๋ยวไล่เลยมันนี่ ถือไม้ฟาดแปะแปะเลยเนาะ ได้สามแต้มครับผม เห็นแล้ว อ่ะ ครับผม ยอม เอ้ย ยาม <laughs> รอบสอง รอบสอง คือบ่ ขี้เหงื่อ เอ้ย เหอะ หลายเนาะ ขี้เหงื่อนี่
มองจมพื้นกัน พื้นมองมันลงพื้นตรงนี้นอน
อู้ ลึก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 
นี่นี่ ใส่กระตึกตึกว่ะ
นั่นเด้เด้
โอ้ นี่ครับ
โอ้ โต
อุ้ย ใหญ่เลย นั่น
หลุดบ่
กำลังถืกเว้ย
อุ้ย หลุด
บ้าเอ้ย กำลังถืกเอง
โตบักใหญ่หนึ่งเลยเมื่อกี้
อุ้ย หมอยัง
สลิด
เลยเนาะ
แม่น ปลาสลิด
จับขึ้นมาก็พอแห้งแล้ว กำลังถืก มันยังบ่พันนะ กำลังถืก ไม่ไหวนี่แหละ ยังไม่พันเลย ลงไว้ผม
หลุดจะทุเรศ มาครับผม ต่อจากเมื่อวานครับ นี่ เบิ่งจะได้โตบ่ ยามตอนเช้า พวกนี้เก็บง่ายอยู่ดอก หญ้า มีลุ้นตัวครับผม
มองนี่นะ แต่จะเป็นน้ำนั่นแหละ โอ้ ปุ่นเลย คู่เลยครับนั่น คู่เลยครับผม เรียบร้อย
โอ้ คืออืดแค่นั้น
แต่หัวค่ำหนึ่งนะ
6 เซนนะ ถืกติด นู่น นู่น นู่นเด้ เห็นบ่นะ ขึ้นแล้วนะ
ถืกแต่หกว่ะ
แต่ว่ามันอันนี้เนาะ มันอาจจะติดแต่หัวค่ำแหละ เออ ถืกคู่เลย
มาเฮี้ยงอยู่ครับ 6 เส้น มาแรงครับ
สองตัวแรกของวัน
เนาะ บ่เนาะ
สามแต้มแล้วเนาะ ตัวที่สามครับผม โอ้ แต้มสี่ครับผม ตัวใหญ่เติบอยู่เด้นี่ ถืกแต่ 6 เซนเนาะ ได้สี่แต้มครับผม มีแต่ไข่ทั้งนั้น ตัวนี้มันเนาะ ตัวนี้น่าจะถืกตอนเช้านะ